Bonjour bonjour กลับมาพบกับ Madame Prisy ค่ะ วันนี้หนาวมากได้ข่าวว่าต่างจังหวัดอ่ะ10องศาที่อุ้ยนี่มาดามลืมถอดแว่นน้องก็ไม่เตือนเลย รีบมีคนโทรมาตามเป็นไงล่ะ พอมาถึงขอแอบบ่นนิดนึง พอมาถึง6โมงเราโทรตามใจว้าวุ่นรู้หรือยังว่าเวลาฉันมาถึง6โมงอ่ะเป็นยังไง ทำบางทีนะทำบุญทำนั่นทำนี่จนตายแล้วยังไม่7โมงเลยอ่ะมันเป็นอย่างนี้อ่ะโอเคกลับมาที่อากาศหนาวนิดนึงว่าได้ยินว่าต่างจังหวัดอ่ะ10องศาทีนี้วันนี้วันศุกร์เนาะจุฬามีตลาดนัดมาดามก็พาเดินจากตึกจามจุรีฉายไปนิดนึงค่ะทางขวาตึกจามจุรีอ่ะตรง KFC อ่ะมันจะมีทางออกเดินข้ามมาเนาะเดินข้ามมานิดนึงแล้วก็เดินตรงไปเดี๋ยวมาดามจะเดินตรงไปสุดผ่านคณะบัญชีถูกไหมคะทางซ้ายคณะบัญชีแล้วก็ตรงผ่านคณะวิทย์ ตึกมหิตไปนิดนึง แล้วก็จะเป็นตลาดจะไปรีวิวคนละครึ่งไงอากาศดีปะเราเดินไปด้วยกันค่อยๆเดินไป แต่เดี๋ยวอาจจะให้น้องช่างกล้องพักกล้องก็ ดูทางไปแล้วกันนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงแต่อากาศหนาวจริงอ่ะได้ยินว่าแบบหนองคายอ่ะ10องศาทำไมฉันถึงเนมหนองคายพอดีได้ฟังวิทยุเนาะแล้วมันก็เป็นเมืองรองที่ดิฉันผูกพันค่ะฉันก็เลยต้องโปรโมทนิดนึงเผื่อใครอยากไปเมืองรองที่เขาบอกว่าอะไรนะได้ลดไอการไปเมืองรองได้ลด30,000ใช่ไหมถ้าไปเที่ยวในแถบนั้นน่ะลดไอภาษีแต่ถ้าเมืองหลักได้10,000ตอนนี้ตามร้านอาหารนะเขาก็จะมีนะให้ออก e-tax e-receipt อะไรพวกเนี้ยเพื่อบอกว่าเป็นเมืองหลักก็ลด10,000เมื่อวานมาดามเจอร้านหนึ่งละที่เขาเข้าคือ Dean and Deluca เป็นร้านกาแฟเนาะแล้วก็มีอาหารด้วยอ่ะเดินต่อแล้วก็มี Salad Factory เมื่อวานไปกับรุ่นพี่มา พอดีรุ่นพี่โทรมาตามว่าอ่ะไปก็ไป พอดี Salad Factory เขาเปิดเนาะที่สาขามิตรทาวน์แต่ช่วงเนี้ยเปิดลด 10% พอดีอ่ะไปต่อ อ่ะโอเคนะคะอันนี้มาถึงทางซ้ายนี่ตึกเป็นตึกคณะวิทย์แล้วเนาะตลาดเขาจะอยู่ตรงนี้เดินตามมาบอกว่าสุดทางเนาะ แต่ไม่ใช่สุดทางรักนะ เนี่ยบางคนนะเด็กๆนะที่ทำงานหมั่นไส้ในการแต่งตัวมาดามว่าหนาวดูหนาวแต่งหนาวเหมือนหนาวอยู่คนเดียวฉันอธิบายก่อนฉันทอนซิลไม่ดีตั้งแต่เด็กๆเนาะหมอแนะนำให้ผ่าตัดแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบเหมือนเวทจากการไอ้ดู consult เรื่องแบบทางการแพทย์แล้วอะไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้ เดินต่อ ก็เลยเก็บไว้พอเก็บไว้ปุ๊บการกรองเชื้อโรคกรองสิ่งต่างๆอ่ะมันไม่ค่อยดีมันจะเป็นหวัดง่ายเวลาเรื่องการเป็นหวัดอากาศหนาวเนาะมาดามมาจากเมืองหนาวนิดนึงใช่ไหม <laughs> อุ๊ยช่างกล้องทำแบบหน้าแรดมากดัดจริตอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็คือหมายถึงว่าเราเคยไปคุ้นเคยอยู่ที่นู่นมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคออุ่นมืออุ่นเท้าอุ่นอะหวัดอะก็ทำอะไรเราไม่ได้เข้าใจป่ะมาดามถึงพันคอไว้ไม่ได้เป็นไรหรอก แต่คือฉันมีโรคส่วนตัวโรคประจำตัวที่มันจะมาแบบนึกออกป่ะ attack เราง่ายๆเราก็ต้องปกป้องตัวเองเอาไว้ซึ่งคนอื่นถามว่ารู้ไหมไม่รู้แต่กลายเป็นหมั่นไส้อุ้ยหนาวอยู่คนเดียวบ้า อ่ะถึงตลาดแล้ว ไม่รู้ซ้ายขวา เพราะเดี๋ยวจะมารีวิวใช้คนละครึ่งพลัสเนาะเห็นปะร้านก็เข้าโครงการ ก็มีป้ายเนาะ มาดามอ่ะตอนแรกจะไม่เข้าโครงการเพราะอะไรรู้ป่ะเราอ่ะไม่ค่อยได้เดินรายย่อยอย่างนี้ มันก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนตามห้างมันมีไหมไม่มีมันต้องแบบรายย่อยอย่างเงี้ยเอ้ยโชคดีมีตลาด
เก็บมา
เดี๋ยวต้องขอหยุดไว้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวมาดามต้องใช้กล้องตัวเองในการจ่ายเนาะ นี่ไงมาดามจะมาซื้อแล้วก็เห็นมาได้ใช้คนละครึ่งพลัส
ไข่ออร์แกนิก
ใช้คนละครึ่ง ไข่เป็ดเนี่ย70คนละครึ่งก็
เจงไข่เป็ดไข่ไก่นะ
เป็ด คนละครึ่งก็เหลือ35เห็นป่ะ ตอนแรกมาดามอ่ะไม่เข้าใจว่ารัฐออกให้หมดไอ้พวกน้องๆที่ทำงานบอกไม่ใช่คนละครึ่งคือเราจ่ายครึ่งนึงรัฐออกครึ่งนึงขอบคุณค่ะพี่เขาเข้าร่วมโครงการก็เลยใช้ได้เห็นป่ะสังเกตนี่ร้านนี้เข้าร่วมคนละครึ่งพลัสปรากฏน้องๆเขาใช้จนหมดแล้วมาดามยังไม่หมดเลยโอเคไปร้านต่อไปขอบคุณนะคะ นี่บรรยากาศตลาดนัดเนาะเราเข้ามาร้านเขาก็จะเรียงรายอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้จะติด PDPA อะไรป่ะแต่คือเราไม่ได้ถ่ายอะไรน่าเกลียด เนี่ยบรรยากาศก็จะคึกคืนร้านค่อยๆดูไปนะคะร้านผลไม้ เห็นป่ะจากร้านผลไม้เมื่อกี้มาร้านผักน้องเขาขายสลัดโลเนี่ยขายทุกวันมาดามถ่ายสลัดนิดนึง น่าทานทั้งนั้นเลย เห็นไหม ต้นละ20 3ต้น50เข้าร่วมคนละครึ่งด้วย โอ้กลับมาจากตลาดนัดแล้วเนาะดูสิไข่เป็ดเมื่อกี้ เขาบอกออร์แกนิกเฮ้ยได้ตั้งเยอะอ่ะ70 บาทเนาะก็จ่ายแค่35ต่อไป ร้านตลาดนัดละกันข้าวเหนียวหมูปิ้ง อันนี้ไม่ได้เข้าคนละครึ่งอันนี้จ่ายเต็ม เซตหนึ่งอันนี้จ่ายเต็มอันนี้ไม่ได้เข้าไม่นะ อันนี้ชมพู่ มาดามก็แซวคนขายเราเป็นคนอารมณ์ดีชมพู่เพชรเพชรแท้หรือเปล่าไม่กล้าตอบมาดามเลย เอาเป็นว่าชมพู่เพชรมาดามก็จ่ายไปแค่20 บาทอันนี้กล่องนึงถ้าราคาเต็มเท่าไหร่40อ่ะเพราะอันนี้เขาเข้าคนละครึ่ง ข้าวเกรียบกุ้ง แทนข้าวเกรียบกุ้งสุดโปรดถุงละเท่าไหร่นะ25ใช่ป่ะเมื่อกี้2ถุง50แล้วเมื่อกี้จ่ายเท่าไหร่25 บาทคนละครึ่งพอซื้อมา2ถุง เดี๋ยวจะกลับไปกินกับน้ำพริกเผาที่บ้าน ข้าวเกรียบกุ้งต้องคู่กับน้ำพริกเผา สุดท้าย แทนอาหารเช้าวันนี้ ไข่เจียวปลาสลิดแบบผัดน้ำพริกมาแล้วอ่ะอร่อยดีชอบแล้วก็ เมื่อตะกี้60เนาะจ่ายแค่30เห็นปะข้อดีของคนละครึ่งพลัสเยอะแยะเลยอ่ะมาดามก็เพิ่งรู้แหละแต่คือเราต้องมาเดินรายย่อยเดินตลาดหาร้านอย่างเงี้ยถูกปะเพราะเขาต้องการ support local support เงินหมุนเวียนจากหน่วยที่เล็กที่สุดในสังคมถูกปะการซื้อขายประมาณนั้นอ่ะก็เลยว่าเอ้ยชวนกันมาตลาดแล้วพอดีวันนี้พวกเรามาตั้งแต่เท่าไหร่ 6-7 โมง เวลาเหลือเฟือค่ะเดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับ Madame Prisy ค่ะกับโครงการคนละครึ่งพลัสวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย